วาฟเฟิลก็มีนะคะวาฟเฟิลอร่อยอร่อยนะ วาฟเฟิล ชื่อร้านอะไรนะตัวเอง AL เหรอ AL วาฟเฟิลนะคะ ตลาดไนท์คนละครึ่งก็รับนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไล่ดูไส้ให้นะคะ อันนี้ตัวเองหั่นนะเนาะใช่ไหมปกติมันเป็นอ๋อแม่ก็ยังงงๆว่าทำไมมันเป็นทรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นทรงกลมไงคะแล้วเขาก็มาตัด แล้วก็เป็นคล้ายๆแซนด์วิชหอมๆอร่อยอร่อยใหม่ๆเลยค่ะ เนี่ยหลานชอบมากินอันนี้ อันนี้10 บาท ไส้กรอกไก่นะคะ ถ้ามายืนอยู่ตรงนี้จะหอมมาก ช็อกชิป หอมๆยั่วๆเลยค่ะ หลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้ มาแจมให้ อันนี้ก็มีนะคะเป็นแซนด์วิชทอดนะคะ ตลาดไนท์เหมือนเดิมพิกัดอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนหรอก ชอบแบบไหนก็มาเลือกนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนำเสนอให้ รายการ อร่อยอร่อย แล้วตัวเองถ้าเอาไปไว้ตู้ตอนเช้ามันโอเคไหม
ก็
ถ้าอันที่ทอดแล้วอ่ะ
ที่ถามลูกค้าก็บอกว่าไม่เป็นไร
ใช่ไหม
จ้ะ
กินกาแฟเช้าอ่ะ เดี๋ยวแม่จะดูไว้ แล้วก็ไปฟิตเนสหนักมากขอบอก <laughs> สายออกกำลังกาย ไม่ <laughs> เป็นไร เวลาเล่นหนักมันต้องกินอะไรรองท้องไง เพื่อนๆว่าแม่จะเอาอะไรอันไหนไหนทายมาดิคอมเมนต์ใครคอมเมนต์ถูกนะเดี๋ยวมีรางวัลให้ ไม่ถูกหรอกเดาใจแม่ยาก นะคะมีหลายไส้เลยนะคะทำใหม่ๆตรงนี้เลยนะดูหน้าแม่ค้าเอาเองนะนี่ <laughs> พิกัดแซนด์วิชทอดชิ้นละ15นะคะอย่าไปทำเองให้เหนื่อยบอกแล้วว่าช่องนี้เขาไม่เน้นทำอะไรเองให้เหนื่อยหรอก
แวะมาชิมได้ค่ะ
ซื้อตลอด <laughs> มีคนทำให้กิน โอเค